สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนถ้าเห็นสาวสวยคนนี้มาคือช่วง
ไทยฟังฝาหรั่งเล่าค่ะเนี่ยบองก็มาแชร์เรื่องฝรั่งหลายรอบแล้วใช่ไหมคะนำมาฝรั่งมาวันนี้มีหนุ่มหล่อมาเลยค่ะมาอยู่เมืองไทยได้10 ปีแล้วมาอยู่ตั้งแต่เด็กๆนะคะพูดไทยได้ด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะเชิญเลยดีกว่านะคะกับน้องคยองเท ปาร์คค่ะ
ฝรั่งเกาหลีนักร้องบอยแบนด์หัวใจไทยคยองเท ปาร์คผู้รักในการร้องเพลงและการเต้นเป็นชีวิตจิตใจเขาเคยฝากผลงานเพลงไว้จนเป็นที่รู้จักและเป็นที่ชื่นชอบในนามของ XIS จากการเดินทางท่องเที่ยวและการต้อนรับของแฟนคลับจึงสร้างความทรงจำความประทับใจให้กับฝรั่งเกาหลีผู้นี้อย่างมิรู้ลืม และนี่คือฝรั่งเกาหลีผู้หลงเสน่ห์ของเมืองไทยคยองเท ปาร์ค
สวัสดีครับครับ
สวัสดี สวัสดี
พูดไทยได้ด้วย
นี่เชิญค่ะ
อยู่
10 ปีว่าเป็นคนไทยแล้วนะ
ใช่แล้ว
เจอหน้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแต่ก็ยังมีลักษณะของการไหว้แบบมี feel เกาหลีอยู่นะ
โค้งการคำนับอย่างเงี้ยนะ
ใช่ที่เกาหลี
แต่ที่เกาหลีเวลาเจอกันเขาจะ
ใช่สวัสดีอย่างนี้ครับ
แล้วเขาพูดภาษาเกาหลีเวลาเจอกันเขาพูดทักทายไง
안녕하세요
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 อ๋อ 안녕하세요
안녕하세요
ถามเป็นความรู้
ถ้าเราเจอผู้ใหญ่กว่าครับสยองสยอง
ไม่ขนาดนั้น90 องศา
สีดับชนไปอีกแต่ดูเขาลงต่ำนะคะ
เมื่อกี้เสียงดังกรอบ
เชิญนั่งครับ
ค่ะ
นี่คือการเรียนรู้วัฒนธรรมการแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ชื่อ
คยองเท
คยองเท
คำว่าคยองเทเองนี่แปลว่าอะไรคะมีความ
แปลว่ากระจกใหญ่ครับ
กระจกใหญ่
ช่องเป็นกระจกแล้วก็เทเป็นใหญ่
อ๋อ
คยองคือกระจกเทคือใหญ่กระจกใหญ่
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะมีชื่อไทยมันก็ต้องเกี่ยวกับความหมายเป็นกระจก
ค่ะ
ชื่อ
ยังไงดีครับ
คันช่อง
คันช่อง
อ๋อคล้ายๆนะ
คยอง
คยองคันชอง
คันช่องคันช่องก็คือกระจก
กระจก
กระจกของไทยโบราณโบราณ
พี่เท่งเนี่ยเขามีชื่อเท่งเถิดเทิง
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาอยากมีชื่อเกาหลี
ชื่อเกาหลี
คยอง
ชื่อพี่เท่งแปลว่าอะไรครับ
เท่งเถิดเทิงเท่งแปลว่าปืนลูกซองสั้นเถิดเทิงคือ
happy
กลองยาว
ถ้างั้นเอาอันนี้ดีกว่า
นี่มีชื่อเกาหลีนะ
ตั้งใจฟังนะครับนี่คือชื่อผมภาษาเกาหลีนะนี่ครั้งแรกที่ตั้งให้เนี่ย
ครับ
แล้ว
ผมตั้งให้ชื่อเรียกว่าชอยซู
อีกที
ชอย
ชอยชอย
ชอยชอช้างครับ
ชอยชอย
ซู
สอนภาษาไทยกูด้วยเนี่ย
ชอยซู
ชอลซู
ชอยซู
ครับแปลว่าชื่อนี้ก็จะใช้กับคนที่เรียบร้อยครับ คือหล่อด้วยฉลาดด้วยอะไรพวก
โอ้ perfect
คือคนที่แบบเรียบร้อยมากๆอาจจะเข้ากับพี่แทงมาก
ชอยซู
พี่ฟังแล้วห่างพี่เยอะเลยนะ
ชอยซู
ชอยซู
ค่ะ
ชื่อดีชอยซู
ผมชื่อคันชอง
คันชอง
ซู
คันชองกับชอยซูนั่ง
เป็นเพื่อนกันนะคันชองกับชอยซู
ใช่แต่เราอยากรู้อย่างนึงนะคะเมื่อกี้นี้คยองเทก็เรียกพี่เท่งว่าพี่เท่ง เวลาเราดูหนังเกาหลีก็จะแบบพี่ชายน้องเอ้ยเขามีการระบบการเรียกเหมือนคนไทยไหมคือเรียกคนอื่นเป็นญาติหมดเลย เป็นพี่เป็นป้าเป็นน้องแบบเนี้ยค่ะ
ถ้าเป็นพี่กว่าก็จะเรียกว่าพี่แต่ถ้าเป็นน้องก็เรียกชื่ออย่างเดียวครับ
อ๋อก็มีเหมือนกันแปลว่าก็มีเหมือนกันต้องเรียกกันว่าพี่อย่างฝรั่งนี่ไม่มีเลยเรียกชื่อกันหมดเลย
ฝรั่งไม่มีนะ
ค่ะคุณจะชื่ออะไรอายุมากกว่าสัก50 ปีก็เรียกชื่อเขา
เอ๊ะแล้วเขาที่เห็นวัยรุ่นเขาเรียกกันอะไรนะออปป้าออปอะไร
โอปป้านี่คืออะไรอะคะ
โอปป้าคือพี่ชายแต่ตอนที่ผู้หญิงเรียกครับ
คือผู้หญิงที่ชื่นชอบอะชื่นชอบศิลปินนะผมก็เพิ่งเคยได้ยินเขาบอกว่าโอ้คนนี้เป็นโอปโป้อะไรนะ
โอปป้า
ออปป้า
นี่เด็กรุ่นน้องมาเรียกน้องปอนป้าป้าก็ไม่ดีนะ
ต้องมีออฟด้วย
โอ้
ป้าอย่างเดียวไม่ดี
รักกัน
ครับก่อนมาอยู่เมืองไทยคิดว่าเมืองไทยร้อนไหมฮะ
อ๋อร้อนมากๆ
แล้วพอมาอยู่
ก่อนผมมาพ่อมาอยู่ก่อนครับแล้วพ่อก็โทรมาบอกว่าที่เมืองไทยร้อนมากๆ
นี่คือสิ่งที่พ่อบอก
ใช่ครับผมก็เลยกลัวร้อนร้อนขนาดนั้นผมจะอยู่ได้ไง
แล้วพอมาอยู่จริงๆแล้วร้อนขนาดไหนเราคิดว่าเราอยู่ต่อได้ไหม
ผมยังจำได้ว่าช่วงแรกๆที่เข้ามาในเมืองไทยใช่ไหมครับแล้วก็ลงจากเครื่องบินออกมาหายใจไม่ออกเลยเพราะว่าตอนนั้นที่เกาหลีไม่ค่อยร้อนขนาดนั้นตอนที่ผมมาประมาณเดือนพฤษภาก็เลยไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่พอเข้ามาในเมืองไทยแล้วอ๋อร้อนไม่ไหว
ร้อนมากภาษาเกาหลีว่าไง
ร้อนมากทอวอย
ฮะ
ทอวอย
โทเวยโทเวย
ทอวอย
ทอวอย
ครับทอวอย
ทอวอย
ซอยซูทอวอย
เก่งเก่งเก่งเฮ้ยเอางี้ดีกว่าเอางี้เดี๋ยวผมจะให้คุณเท่งเนี่ยพูดเกาหลีแต่ไม่ต้องออกเสียงจะให้คันชองเป็นคนพากย์
อ๋อผม lip sync
lip sync lip sync ชอยซู action
안녕하세요. 저는 탱타탕입니다. 저는 คุณพระช่วย의 MC를 맡고 있고요. 오늘 모든 여러분들을 만나게 되어서 정말 기쁩니다. 모든 여러분들께 사랑한다고 말씀드리고 싶습니다. <laughs>
ดีมา ก
น้ำตาไหล
พริ้วมาก
สนุกดี
สนุก
สนุกดี
อ้าวสุดท้าย
อยากจะขอบคุณอะไรเมืองไทย
ตอนที่ เมืองไทยน้ำท่วมใช่ไหมครับน้ำท่วมเห็นเพื่อนๆแบบไปช่วยเหลือกันเยอะๆแล้วผมก็จะ เห็นแล้วแบบอ๋อเขาก็รักเมืองไทยขนาดนี้แล้วก็เขาอยากจะช่วยคนไทยขนาดนี้ผมก็เลยคิดว่าอ๋อคนไทยแบบ ชอบมากๆใช่ก็เลยผมก็เลยแบบรู้สึกเหมือนแบบขอบคุณที่พวกเขาให้ผมอยู่ในเมืองไทยได้
โอ้น่ารักมากเลย คือเขาบอกว่าพวกเราอ่ะเอื้อเฟื้อกันแล้วเขาเป็นคนมาจากที่อื่น แล้วก็ต้อนรับให้อยู่ด้วยอ่ะในเมืองไทยอย่างดีอ่ะขอบคุณมากๆเลย
ช่วงน้ำท่วมเนี่ยเห็นน้ำใจคนไทยนะ
เป็นไงคุณเท่ง
ไอ้ถุงบิ๊กแบ็คอ่ะอันนี้เอาวางปั๊บอันนี้เอาไปบ้านนึง
ก็คืออยากจะช่วยเขายกค่ะช่วยยกไปอีกบ้านอ่ะท้ายที่สุดอยากจะชื่นชมอะไรคะ
อยากจะชื่นชมคือชื่นชมแปลว่าอะไรครับ
ชื่นชม giving compliment
อ๋อจริงๆผมชอบคนไทยนะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขาแบบเจอกันเมื่อไหร่ก็แบบเขาก็ไหว้แล้วทักทายกันว่ารู้สึกเหมือนแบบเพิ่งเจอกันครั้งแรกแต่รู้สึกเหมือนแบบสนิทสนิทกันเหมือนที่พี่ๆตอนนี้ครับ
ครับผมยิ้มให้กันด้วย
แล้ว
ใช่
คันช่องแล้วก็ ชอบชอบ
ชอบคันช่อง
แล้วที่เกาหลี มีไหมเจอกันนะ สบายดีไหม
อ๋อ
กินข้าวหรือยัง
อ๋อทักทายว่าอะไรใช่ไหมนอกจากสวัสดีนะ
มีครับถ้าเป็นสนิทสนิทกันก็จะถามตลอดว่ากินข้าวหรือยังถ้าไม่กินก็ไปกินข้าวกันแล้วแบบเพิ่งเจอกันตอนแรกก็แบบ กินข้าวหรือยังครับแค่แบบถามเฉยๆ
ทางดีก็ควรทักอย่างเขานะอย่าสนิทมากสนิทมากินข้าวยังเลยเนี่ยเราต้องจ่าย แต่เราอย่าสนิทดีกว่า
ก็ถือว่าเป็นมุมมองของวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะที่มองเมืองไทยให้ผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกันได้เห็นว่าเอ๊ะชาวต่างชาติอย่างชาวเกาหลีเนี่ยเขามองประเทศไทยอย่างไรบ้างนะคะตอนที่น้องมาถึงน้องบอกว่าพอลงจากเครื่องมาปุ๊บหายใจไม่ออกเลย แต่วันนี้มีความประทับใจทั้งอาหารไทยคนไทยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะฟังแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณฮะน้องปอนและก็น้องคยองเทนะฮะแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศครับ
ครับ
นะครับ
ครับ